สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้ MAEYAGO พามาที่สวนสาธารณะนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มันมีดอกที่แปลกมากเลยค่ะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะคะ MAEYAGO จะพามาดูค่ะ เป็นดอกไม้ชนิดไหนนั้น ตาม MAEYAGO ไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนดอกไม้ที่ MAEYAGO พูดถึงนะคะ เขาเรียกว่าต้นแปรงล้างขวดค่ะทุกคน ชื่อแปลกดีไหมคะ มาดูใกล้ๆพร้อมกันค่ะ ชื่อมันนะคะ ก็บ่งบอกเลยค่ะว่า แปรงล้างขวดค่ะ ที่เขาเรียกแปรงล้างขวดนะคะ ก็เพราะว่านี่เลยค่ะ ดอกมันนะคะ ช่อดอกมันจะมีลักษณะคล้ายกับแปรงล้างขวดนมของเด็กนะคะ นี่เพื่อนๆคะ ดูค่ะ ต้นแปรงล้างขวดค่ะ หรือเรียกชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ Callistemon ค่ะทุกคน เป็นดอกไม้พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียนะคะ นี่เลยค่ะ มี3สีค่ะ มีสีขาว สีแดงแล้วก็สีชมพูนะคะ MAEYAGO พามาดูวันนี้เป็นสีแดงค่ะ ดอกช่อสวยมากเลยนะคะ ลักษณะเหมือนแปรงล้างขวดจริงๆค่ะ ดอกนะคะ มันก็จะออกตรงปลายยอด แล้วก็มีดอกย่อยเรียงเป็นช่อดอกอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นพวงมาลัยเลยนะคะเนี่ยนี่ดอกตูมค่ะทุกคนต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ดอกตูมนะคะ นี่เม็ดค่ะ เมื่อมันแก่แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ ใบเรียวแหลม แต่ไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกแปรงล้างขวดไม่มีกลิ่นค่ะ แต่ว่าใบนี่คือรู้สึกว่าจะมีสารระเหยนะคะ นี่ค่ะ ต้นแปรงล้างขวดนะคะเพื่อนๆ มันจะคล้ายๆต้นหลิวค่ะ หรือบางคนเขาก็เรียกหลิวดอกนะคะ ต้นแปรงล้างขวดบางคนเขาก็จะเรียกว่าหลิวดอกค่ะ เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายต้นหลิวค่ะ ว้าว มีโคนต้นนะคะทุกคน ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านตามสวนนะคะ เพราะว่ามันไม่ผลัดใบเยอะค่ะ ปลูกไว้ก็ไม่ต้องกังวลว่าใบมันจะร่วงนะคะ สวยงามเลยค่ะ เวลาออกดอกโห อย่างสวยเลยค่ะทุกคน นี่กิ่งมันนะคะ อันนี้คือปลายยอดค่ะ เนี่ยค่ะ พอมันออกดอกมันก็จะมาออกตรงปลาย แล้วถัดมานะคะ นี่ก็คือเม็ดแก่ ตรงนี้น่าจะเป็นของปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าตามที่ทราบมานะคะ ดอกมันจะออกดอกได้ทั้งปีเลยค่ะทุกคน นี่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ มีดอกให้ชื่นชมได้ตลอดปีนะคะ ว้าว ดอกก็สวย ต้นก็สวย ใบก็สวยค่ะทุกคน แม่ยาโก้เพิ่งเคยเห็นนะคะ เป็นสีแดงค่ะ สีชมพูและสีขาวยังไม่เคยเจอเลยค่ะ ที่นี่ที่สเปนนะคะทุกคน ว้าว ดูค่ะดอกตูม นี่ดูช่อนี้ค่ะ นี่กำลังจะบานนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ สวยมากๆเลย สีแดงสดค่ะ ว้าว เป็นพุ่มทรงสูงมากนะคะ ใหญ่มาก ดูผึ้งเต็ม เลยค่ะ ผึ้งกำลังดูดเกสรค่ะทุกคน โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เอาความสวยงามมาฝาก หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย